สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องฟังข่าวเล่าบอลนะครับ กัปตันอยู่ต่อเชลซีต่อสัญญาอัซปิลิกวยต้าถึงปี 2024 ทัพสิงห์บลูตกลงขยายสัญญาแนวรับกัปตันทีมออกไปถึงปี 2024 เรียบร้อยแล้ว เชลซีแถลงผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ เรื่องการขยายสัญญาเซซ่า อัซปิลิกวยต้าออกไปถึงปี 2024 ดาวเตะวัย 32 ปีตกเป็นข่าวย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสัญญาที่จะหมดลงหลังในซัมเมอร์ 2023 โดยมีปลายทางเป็นบาร์เซโลนาที่ต้องการได้ตัวไปเสริมแกร่ง ทั้งนี้หากอัซปิลิกวยต้าอยู่ครบสัญญาใหม่ถึงปี 2024 จะทำให้เขาอยู่กับสโมสรยาวนานถึง 12 ปี หลังย้ายจากโอลิมปิกมาร์เซยมาร่วมทีมในปี 2012 ซึ่งกัปตันได้พูดว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้อยู่กับเชลซี ซึ่งเป็นบ้านของผมเกือบ 10 ปีแล้ว นับตั้งแต่ย้ายมา ดังนั้นผมรู้สึกได้ถึงความรักและความตื่นเต้น ที่จะได้สานต่อโปรเจกต์ใหม่ที่เรามีอยู่ในมือ ผมอยากจะขอบคุณมิสเตอร์ดอทและมิสเตอร์เบเดตที่มอบโอกาสให้ผมได้เดินทางกับสโมสรแห่งนี้ยาวนาน และผมตั้งตารอจะได้สานต่อการผจญภัยของผม ผมเป็นกัปตันที่ภาคภูมิใจมากๆ และสามารถแบ่งปันเรื่องราวที่ดีๆหลายเรื่องร่วมกันต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องฟังข่าวเล่าบอลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ